คีของพี่น้องเราได้พิสูจน์มาแล้วในอดีต วันนี้เรามีผืนแผ่นดินนี้ ที่พวกเราภูมิใจ
สวัสดีทุกคนทุกท่านจ้านะคะ
ที่พวกเราได้อยู่อาศัย พร้อมหรือยัง ที่จะรักษา
เดี๋ยวนะคะก่อนที่เราจะมา
แผ่นดินผืนนี้เหมือนอย่างพี่น้อง
พูดคุยนะคะสำหรับเรื่องราว
บางระจัน ที่เคยทำมาในอดีต
การอัปเกรดของนะคะ AS ทุกๆคนนะคะประชาชนคนไทยที่นะคะกำลังสนใจนะคะในเรื่องของธุรกิจแพลตฟอร์ม Metang ค่ะหรือในเรื่องของที่เรียกกันภาษาอังกฤษว่า Affiliate นะคะ Marketing คือเป็นเรื่องเหมือนกับว่าเป็นคนกลางในการที่จะนำนะคะแอปพลิเคชันไปสู่มือผู้บริโภคและต้นตอของนะคะในเรื่องของแพลตฟอร์มแอปตัวแอป Metang เนี่ยนะคะก็มีผู้ก่อตั้งคือคุณเปรมนะคะสุไลมานดาดานะคะเป็นนักธุรกิจหนุ่มไฟแรงแล้วนะคะมีเรื่องราวของการที่จะมาไลฟ์สดนะคะมาพบปะสำหรับผู้บริโภคและนักธุรกิจอยู่เป็นประจำนะคะและกำลังจะเพิ่มเวลาในเรื่องของการที่จะมาพบปะผู้คนมากขึ้นนักธุรกิจมากขึ้นและก็พี่น้องประชาชนคนไทยมากขึ้นนะคะเพื่อให้นะคะเกิดความมั่นใจในเรื่องของธุรกิจใหม่นะคะในแพลตฟอร์มที่ชื่อว่าแอป Metang นั่นเองค่ะโอเคเมื่อวานนี้นะคะจี้ก็เกริ่นในเรื่องราวของการที่แอป Metang คืออะไร มีแนวทางในเรื่องของการทำธุรกิจแบบไหนนะคะเมื่อวาน EP 1 ชี้แจงไปเรื่องราวของ User กับเรื่องราวของ AS คืออัปเกรดเป็นนักโปรโมทนะคะแอปพลิเคชันหรือเอาลิงก์ไปแชร์นั่นเองแต่วันนี้ค่ะ เรามาสู่ EP 2 นะคะไม่พูดพร่ำทำเพลงเช่นกันค่ะ EP 2 วันนี้นะคะเราจะมารู้นะคะจากกับวิธี ในการที่ทำอย่างไรถึงจะอัปเกรดและถ้าอัปเกรดแล้วจะได้อะไรบ้างนะคะนี่คือประเด็นสำคัญนะคะเมื่อวานนี้นะคะเราก็ชี้แจงนะคะไปคร่าวๆแต่วันนี้นะคะเรื่องราวของการที่ว่าหลายๆคนอ้าวนะคะ จะลงทุนและยังไงนะคะได้อะไรหรือไม่ได้อะไร ลองฟังเพลงนี้อีกนิดนึงนะคะเดี๋ยวจี้จะร้องให้ฟังได้อย่างไม่ต้องเสียอีกอย่างได้กันทั้งหมดสองทางดีไหม นะเพลงนี้นะคะโดยปกติเราจะ เป็นเนื้ออีกเนื้อหนึ่งนะคะแต่ว่านะคะเนื้อเพลงที่พูดนี้นะคะมันหมายถึงเรื่องราวที่ทุกคนจะได้ทั้งสองอย่างจากแอป Metang นี้เองค่ะโอเคไหมอ่ะได้เวลานะคะเดี๋ยวจี้ขอแชร์นะคะแชร์นิดนึงใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆนะคะเพราะว่าวันนี้มาไวนะคะมาไวมาแต่วันเพราะว่าอีกสักครู่นะคะจี้ก็มีภารกิจในเรื่องราวจะไปนะคะทำเกี่ยวกับงานคอนโดนะคะซึ่งในอนาคตก็ไม่แน่นะคะฟังวิสัยทัศน์ของ CEO แล้วนะคะที่มองดูแล้วนะคะโอกาสในวันข้างหน้าอาจจะมีสินค้ามากมายอสังหาริมทรัพย์นะคะรถยนต์หรืออะไรต่างๆเข้าเสียงใช้ได้อยู่ เสียงใช้ได้อยู่นะคะโอเคขอ อนุญาตแชร์นะคะเอาแชร์ไปไหนละจิโอเค พอดีว่ายังไม่ได้ใส่ลายตรงนี้ไม่เป็นไรนะคะใครสะดวกแชร์ได้แชร์นะคะจะเป็นประโยชน์สำหรับนะคะทุกๆคนที่กำลังทำธุรกิจส่วนในเรื่องของการ อยากโปรโมทในเรื่องของแอปพลิเคชันนี้นะคะเพราะว่าที่จะช่วยให้คุณในเรื่องราวที่เป็นสื่อกลางช่วยคุณนะคะนำรายละเอียดข้อมูลในเรื่องของการที่จะรับผลประโยชน์สำหรับนะคะ AS ในส่วนของการอัปเกรดนั่นเองค่ะมาฟังที่ดูนะคะ ในเรื่องของการอัปเกรด AS เนี่ยนะคะเงื่อนไขของบริษัท Metang เนี่ยมันค่อนข้างจะวิเศษมากๆที่ใช้คำว่าวิเศษมากๆเพราะว่าตั้งแต่เกิดมาจนอายุ 51 ปีนะคะผ่านธุรกิจผ่านเรื่องหน้าที่การงานมาเยอะแยะมากมายนะคะไม่เคยเห็นธุรกิจไหนนะคะที่ให้ได้ทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างขนาดนี้นะคะมันเท่ากับว่าไม่มีอะไรที่คุณเสียเลยไม่มีอะไรที่คุณเสียเลยคุณฟังจี้นะคะหนึ่งนะคะเรื่องราวของการอัปเกรด AS เนี่ยมีจำนวนตัวเลขที่ให้คุณลงทุนครั้งเดียวจบค่ะครั้งเดียวจบจริงๆนะคะ ครั้งเดียวจบนะคะจบก็คือว่าจำนวนเงิน 2,699 บาทนะคะในส่วนของเริ่มต้นตรงจุดนี้อันนี้คือด่านแรกส่วนนะคะที่ฟัง CEO ท่านนะคะแถลงการเมื่อวานเนี่ยอาจจะมีโอกาสนะคะอัปเกรดในเรื่องของการที่จะนะคะใช้จำนวนเงินที่มากขึ้นแต่ได้ก็ได้สินค้ามากขึ้นอันนั้นเราอย่าเพิ่งพูดเราพูดถึงปัจจุบันคือจำนวนเงิน 2699 สิ่งที่คุณได้นะคะนั่นก็เหมือนกับว่า2699เนี่ยคุณไปเลือกสินค้า ในปัจจุบันก็มี3เซตด้วยกันนะคะจะเป็นเซตความสวยความงามหรือเป็นเซตผสมนะคะเป็นเซตความสวยความงามก็คือเป็นเรื่องเลือกเอานะคะจะเป็นเซรั่มหรือจะเป็นวิตามินสำหรับรับประทานนะคะหรือนะคะจะเป็นแพ็กเกจที่อะไรนะเอาวิตามินผสมเซรั่มนะคะที่ก็เลือกแพ็กเกจนี้นะคะรอสินค้ามาอยู่หรือนะคะจะไปเลือกในเรื่องของนะคะเกี่ยวกับความรู้ทางด้านออนไลน์อันนั้นก็สามารถที่จะเลือกได้นะคะคุณสามารถเลือกสินค้าหรือความรู้นะคะเลือกสินค้าหรือความรู้แบบที่คุณต้องการเลือกไปเลยนะคะในจำนวนเงิน 2,699 นะคะแล้วถ้าเกิดว่าเราเลือกแบบนี้นะคะเราจะมีสิทธิ์ในการที่ได้รับลิงก์ธุรกิจทันทีไม่ได้บอกฟรีนะคะมันเหมือนกับว่าซื้อสินค้าได้ลิงก์ธุรกิจนะคะเป็นตัวพ่วงมาให้นะคะหรือในทางกลับกันนะคะถ้าเราโฟกัสในเรื่องของธุรกิจเราต้องการลิงก์เพราะลิงก์ตรงนี้มันเป็นลิงก์อัจฉริยะมากๆมันเป็นลิงก์ที่สมบูรณ์แบบมากๆนะคะเท่าที่แบบว่าเข้าไปนะคะ พยายามที่จะใช้เครื่องมือโน่นนั่นนี่ปรากฏว่ามันเป็นเครื่องไม้เครื่องมือที่เราเนี่ยนะคะแค่ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะคะเหมือนกับว่าจักรวาลสั่งมานะคะก็คือ บริษัทแม่ที่คือจักรวาลแล้วนะคะตัวเราคือนะคะพระผู้สร้างร่วมจักรวาลเข้าใจไหมคะอันนี้เดี๋ยวจะหาว่าพูดถึงเรื่องจักรวาลอีกแล้วใครที่ นะคะพอจะเรียนรู้หรือว่าพอจะได้คุ้นเคยกับคำว่าจักรวาลมาบ้างแล้วนะคะอันนี้ก็จะเข้าใจได้แต่ถ้าคนใหม่ที่ยังไม่คุ้นเคยกับว่าคำว่าจักรวาลยังนึกถึงว่าจักรวาลคือนอกอวกาศอยู่ก็ต้องขออภัยเดี๋ยวค่อยๆตามกันนะคะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเราจะมีเรื่องราวของคน ที่เข้ามานะคะพบปะกับเราเนี่ยหลากหลายมากนะคะดังนั้นจี้เปลี่ยนคำพูด <laughs> จี้เปลี่ยนคำพูดเอาเป็นว่านะคะคือบริษัทแม่เนี่ยนะคะเตรียมในเรื่องของแพลตฟอร์มวางแผนนะคะแล้วก็เอาข้อด้อยออกไปเอาข้อดีนะคะสำหรับนักธุรกิจเอามารวมในแอปพลิเคชันให้เราเรียบร้อยแล้วจะเป็นเครื่องมือที่สมบูรณ์แบบในการที่ให้เราทำงานมีการรายงานมีการเรียนเขาเรียกว่ามีการรายงานนะคะผลการประกอบการนะคะแล้วมีในเรื่องราวของความรู้ที่ให้เราเรียนรู้เพื่อทำงานได้อย่างครบองค์ประกอบนะคะมันเป็นลิงก์ที่สมบูรณ์มากและที่สำคัญมีในเรื่องของนะคะผลิตภัณฑ์ ให้เราเข้าไปดูมีในเรื่องของการตรวจสอบการส่งด้วยนะคะมีการตรวจสอบในเรื่องของ การส่งสินค้าด้วยนะคะมันเป็นอะไรที่วิเศษมากๆเลยพี่น้อง <laughs> มันวิเศษมากๆจริงๆค่ะพี่น้องเพียงแค่วันนี้นะคะคนที่ ลงทะเบียนเกี่ยวกับ AS มาแล้วนะคะคุณต้องตระหนักว่าตอนนี้คุณเป็นเจ้าของธุรกิจการโปรโมทเป็นนักโปรโมทนะคะในเรื่องของแอปพลิเคชันแล้วจงนะคะเรียนรู้ทำเครื่องมือศึกษาเครื่องมือให้ถนัดมือค่ะศึกษาเครื่องมือให้ถนัดมือนะคะแล้วในเรื่องของการที่ศึกษาเครื่องมือจนถนัดมือแล้วนั่นแหละจะเป็นตัวทำเงิน จะเป็นตัวทำเงินจริงๆนะอันนี้ที่มาเรียนให้ท่านทราบนะคะแล้วที่บอกว่าได้อย่างแล้วก็ไม่ต้องเสียอย่างคืออะไรจี้ก็คือถ้าเลือกในเรื่องของผลิตภัณฑ์นะคะคุณจะได้แอปนะคะสำหรับการทำธุรกิจไปแชร์ทันทีนะคะ2ถ้าคุณเลือกนะคะเอา2699คุณเลือกบอกว่าฉันจะซื้อแอปนะคะฉันจะลงทุนกับมีตังอยากได้แอปคุณก็จะได้สินค้าเป็นตัวแถมเป็นตัวที่มาพ่วงกันดังนั้นคุณไม่ได้เสียอะไรเลยนะคะใน2699จะว่าเป็นการซื้อสินค้าได้แอปฟรีก็ว่าได้หรือถ้าคุณจะบอกว่า2699คุณซื้อแอปคุณได้สินค้าฟรีมันก็ไม่แตกต่างกันเข้าใจไหมคะดังนั้นมันได้กับได้ได้กับได้ได้กับได้ แล้วมันคุ้มค่ามากๆเพราะว่านะคะคุณกำเงิน2699มาเนี่ยนะคะมาลงทะเบียนคลิกลิงก์ลงทะเบียนปั๊บนะคะคุณได้เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์นะคะแอปพลิเคชันที่คุณเอาไปแชร์ได้ตลอดชีพของคุณนะคะแล้วก็ที่สำคัญอีกประเด็นหนึ่งนะคะอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญมากๆนะคะแล้ว มากๆนั่นก็คือว่าไม่ได้จำกัดจำนวนปริมาณนะคะ ID ที่เข้ามานะคะ1บัตรประจำตัวประชาชนเท่ากับ1 ID ของบริษัทนะคะ Metang ไม่จำเป็นต้องชวนเขา1คนแล้วมาลงทุนนะคะไม่ได้เป็นธุรกิจที่นะคะแชร์ลูกโซ่แบบนั้นอันนั้นไม่ใช่นะคะแต่นี่เป็นธุรกิจที่ต้องการผู้บริโภคอย่างชัดเจนอย่างแท้จริงนะคะหวังเป็นอย่างยิ่งว่านะคะวันนี้ในเรื่องราวของ AS ที่จี้มาแชร์ในเรื่องราวของ AS ที่บอกว่าทำไมเราต้องอัปเกรดนะคะความคุ้มค่ามันอยู่ตรงนี้ ทีนี้ประเด็นที่จี้ดูในกลุ่มนะคะในกลุ่มของหลายๆคนหลายๆท่านในจำนวนเงิน2699บางคนสบายบือเข้าใจไหมคะเพราะมันเป็นการลงทุนที่ไม่เยอะนะคะแต่สำหรับใครบางคนนะคะที่นะคะกำลังอยู่ในช่วงในเรื่องในการที่จะต้องแบบหาจุดเริ่มต้นใหม่นะคะหาจุดเริ่มต้นใหม่ในชีวิตนะคะอันนี้ที่เรียนนิดนึงค่ะใครอยู่ในจำนวน29จังหวัดที่ได้เงินรับเงินเยียวยาบ้างคะ กดหนึ่งมาให้จี้หน่อยค่ะนะคะช่วยกรุณากดหนึ่งมาให้จี้หน่อยสำหรับผู้ที่ได้รับเงินเยียวยาจากรัฐบาลนะคะในช่วงล็อกดาวน์รอบ3และ4นี่แหละนะคะนี่คือทางออกค่ะ ทางออกไงล่ะจี้นะคะทางออกไงล่ะ mentor นะคะ นะคะที่กำลังจะเรียนอย่างนี้ค่ะในส่วนของเงินทุนรัฐบาลที่จ่ายเงินเยียวยามาให้ท่านนะคะนี่คือแค่ไอเดียนะคะนี่คือแค่ไอเดียค่ะในจำนวนท่านละรายละ 5,000 บาทนะคะคุณสามารถแบ่งจากตรงนั้นนะคะมาลงทุนดีกว่าไหมแค่เป็นไอเดียนะคะนี่คือไอเดียนะคะเป็นเรื่องราวของการเอาเงินทุนจากรัฐบาลมาต่อยอดให้ตัวคุณเองมีธุรกิจค่ะแล้วเมื่อไหร่ที่มันลงแล้วนะคะความรู้ค่ะสามารถที่จะสร้างเงินมหาศาลให้ทุกคนแน่นอนค่ะจะตีทุนคืนจะกำไรมหาศาลขนาดไหนเมื่อวานนะคะที่ใครได้ฟังแผนธุรกิจของ CEO แล้วนะคะนั่นแหละนะคะเป็นเรื่องราวที่ต้องตามกระแสค่ะเพราะคนที่จะออกมาพูดบนโลกออนไลน์นะคะมีพลังได้แบบคุณเปรมสุไลมานดาดาไม่ธรรมดาค่ะวิสัยทัศน์นะคะย่อมมาจากโลกข้างในที่นะคะเป็นผู้ให้สำหรับพี่น้องนะคะประชาชนทุกๆคนที่เป็นชาวไทยและนักธุรกิจที่มีความหวังนะคะที่มองเห็น มองตามภาพคุณสุไลมานออกนะคะว่าต่อไปนะคะในเรื่องของ Metang เนี่ยจะเป็นแพลตฟอร์มนะคะที่ทุกคนต้องกล่าวถึงและทุกคนต้องมีอยู่ในมือถือค่ะ อีกหน่อยนะคะนอกจากจะมา แนะนำในเรื่องของแอปพลิเคชันแล้วยังสามารถนะคะจะนะคะเป็นเขาเรียกว่าเราสามารถจะเป็นผู้ที่นะคะทำงาน follow นะคะ follow ตามนโยบายบริษัท นโยบายบริษัทอาจจะออกมาในรูปแบบนะคะให้ประโยชน์อะไรมากขึ้น อันนี้มันน่าตื่นเต้นมาก เดี๋ยวให้ CEO พูดเองดีกว่า เดี๋ยวจี้พูดไปล่วงหน้าแล้วเดี๋ยวมันกลายเป็นว่า มันกลายเป็นว่าไม่ใช่ เอาเราอยู่พูดอยู่ในกรอบปัจจุบัน เราพูดอยู่ในกรอบปัจจุบัน และจี้เรียนนิดนึงนะคะ เรียนอีกนิดนึงฝากทิ้งท้ายไว้นิดนึงเพราะไลฟ์สั้นนะคะอยากให้ทุกคนได้เนื้อหาที่มันกระชับแล้วก็ไม่เยินเยอะเพราะจัดเป็น EP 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 วันนี้พูดถึงในเรื่องราวของนะคะไม่มีอะไรจะเสียสำหรับการลงทุนเป็น AS ค่ะ 2,699 รอบเดียวจบค่ะรอบเดียวจบไม่มีเจ็บค่ะมีแต่ได้กับได้ค่ะคุณได้ผลิตภัณฑ์ไปนะคะรับประทานคุณได้ผลิตภัณฑ์ไปดูแลบุคลิกภาพนะคะและก็ดูแลในเรื่องปัญหาผิวพรรณนะคะอันนี้บำรุงภายนอกส่วนในเรื่องของบำรุงภายในเดี๋ยวจี้แจ้งให้อย่างนี้ค่ะ ธุรกิจนี้นะคะมันง่ายเหมือนกับปอกกล้วยเข้าปากค่ะ แต่คำว่ากปอกกล้วยเข้าปากนั้นนะคะมันจะต้องมีการแลกค่ะแลกด้วยอะไรล่ะจี้แลกด้วยการที่คุณต้องไปเอากล้วยนะคะลงทุนเดินไปเอากล้วยนะคะเสร็จเรียบร้อยคุณต้องลงทุนในการปอกเปลือกค่ะแล้วถึงจะเอาเข้าปากได้ดังนั้นในเรื่องธุรกิจนะคะมีตังก็เหมือนปอกกล้วยเข้าปากค่ะนั่นหมายความว่าอุปกรณ์มาครบเรียบร้อยแล้วตัวเรานี่แหละต้องไปหาความรู้ค่ะเมื่อหาความรู้แล้วหาวิธีการทำยังไงจัดเรียงเครื่องมือนะคะของตนเองให้ถนัดแล้วใช้ค่ะเพราะว่าธุรกิจนี้ก๊อปปี้ได้ 100% บริษัทบอกว่าก๊อปได้ก๊อปเลยเปลี่ยนแค่ลิงก์เป็นของคุณเปลี่ยนแค่เบอร์โทรเป็นของคุณสุดยอดแบบนี้แล้วนะคะ จี้เรียนอีกนิดนึงค่ะประสบการณ์จี้จากประสบการณ์วันนี้นะคะเพราะจี้อยู่ในฝั่งของอสังหาริมทรัพย์ด้วย เชื่อไหมถ้าคุณต้องการที่จะขายอสังหาริมทรัพย์นะคะคุณเห็น เขาเรียก keyword นะคะหรือภาพนะคะที่สวยๆของคนอื่นคุณไปก๊อป มาเอเจนซี่ที่รู้จักกันดีคุณก็ทำไม่ได้นะจ๊ะ ทำไม่ได้นะจ๊ะแต่ธุรกิจของ Metang นะคะในส่วนกลางของบริษัททั้งหมดเลยนะคะ ในส่วนของนะคะ Official หรือในส่วนของคลังความรู้นะคะอะไรที่ใครเขานะคะทำแล้วเกิดผลก๊อปตรงนั้นเอามาใช้ได้เลยบริษัทไม่ห้ามจ้ะ นี่คือความน่ารักของธุรกิจนี้แล้วดังนั้นจะเรียกว่าธุรกิจนี้ง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปากหรือยังคะ เหลือแต่เรานะคะในวิธีการหาความรู้แล้วจัดเรียงเครื่องมือให้ถนัดมือค่ะให้ถนัดมือให้ถนัดใจให้ถนัดในเรื่องของความรู้สึกถนัดในเรื่องของความสุขค่ะแค่นี้เองค่ะเรื่องการโปรโมทการตลาดหรืออะไรต่างๆก็อยู่ในมือคุณค่ะคุณจะรันธุรกิจไปในรูปแบบไหนความรู้เท่านั้นเองนะคะความรู้เท่านั้นเองค่ะเป็นคีย์สำคัญที่จะทำให้ทุกคนประสบความสำเร็จไปตามนะคะแนวทางที่ CEO อยากให้ทุกคนลืมตาอ้าปากและรวยได้ทุกคนนั่นเองค่ะ โอเคนะคะวันนี้มาชี้แจงแถลงไขแค่นี้ค่ะสำหรับเรื่อง AS เดี๋ยวนะคะ EP ต่อไปเราจะมาคุยกันเป็นแต่ละ EP ใครที่ต้องการให้จี้นะคะพูดคุยเรื่องอะไรเกี่ยวกับแอปพลิเคชันของ Metang คอมเมนต์มาได้เลยนะคะอ่านแล้วนะคะก็จะทำและก็จะตอบคำถามให้ทุกคนอย่างละเอียดค่ะขอขอบคุณนะคะแล้วพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปนะคะฝากไว้นะคะแชร์ได้แชร์กดไลค์กดแชร์ได้เลยค่ะบอกเลยว่าคุณจะดูดคลิปนี้แล้วก็ เอาไปเปลี่ยนลิงก์ของคุณได้เลยจี้ไม่หวงนะคะถือว่าเราทำงานร่วมกันค่ะร่วมด้วยช่วยกันเติบโตกันไปกับ Metang ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายนะคะ